อย่างน้อยเจ้าใบมันก็เด็กในบ้านของหลวงบดินทร์เดชาเขา
เกลียดขี้หน้านะ
พี่
นั่งรอตรงนี้
เจ้าค่ะ
เอา อย่า
ไม่ต้องไปพูด นั่งเฉยๆ
อ๋อเนี่ย
รู้แล้ว
โอ้ย
ไม่ใช่บ้านเรา
โอ้ยเหี้ยไม่ถูกเหี้ยว่ะ
ขอพระองค์ทรงพระเจริญพระพุทธเจ้าค่ะ
โอ้ยอยากไปนี่กับน้อยกับไป
หม่อมฉัน
โอ้ยอยากไปไหนเนี่ย
ไม่ต้องพูด ไม่ต้องพูดนั่งเฉยๆเข้าใจไหมเนี่ย สัตว์ตีแม่ง
หม่อมฉัน รู้เรื่องราวทั้งหมด ที่พระองค์ได้ทรงเขียนไป หม่อมฉันมาขึ้นเฝ้าตามพระประสงค์แล้วพระพุทธเจ้าค่ะ
ขอบใจมากท่านหลวง ด้วยการครั้งนี้เจ้าเป็นทหารเก่า ทหารแก่รับใช้ซื่อตรงกับเรามาตลอดเวลา เราเห็นแก่หน้าท่าน พระเจ้าใบเด็กคนนี้คือเด็กในบ้านของคุณหลวงถ้าเช่นนั้นรับหน้าที่เป็นตุลาการตัดสินความครั้งนี้ด้วยเถิด
น้อมรับพระบัญชาพระพุทธเจ้าค่ะ ข้าพเจ้าคุณพระบดินทร์ ได้รับหน้าที่เป็นตุลาการ ตัดสินความ คดีที่เจ้าใบ ทำร้ายราชบุตรเพทาย ถึงกับเลือดตกและยางออก ข้าพเจ้าจะให้ความเป็นธรรมใครอยากรู้ ใครเป็นโจทก์ในคดีนี้
ข้าพเจ้าเพทาย
เชิญองค์ราชบุตร เรื่องราวทั้งหมดเป็นมาอย่างไร
เรื่องราวทั้งหมดเกิดขึ้นที่อุทยานหลวง ข้าพเจ้าเสด็จไปหาเสียพรพระคุมัน เกิดมีปากเสียงกันนิดหน่อยแต่จู่ๆไอ้ใบ พร้อมด้วยไอ้อ่อน มาจากไหนไม่มีใครรู้ ใช้ไม้ตีพระเศียร จนเลือดตกยางออก จนข้าพเจ้าตั้งสติได้ จึงจับตัวมาขึ้นเฝ้าพระบิดาไทยสุริยะ
พระองค์หมดคำให้การหรือยังพระพุทธเจ้าค่ะ
มีเพียงเท่านี้
ถ้าเช่นนั้น เชิญพระองค์
ขอบใจท่านหลวง
ขอเดชะฝ่าพระบาท การครั้งนี้หม่อมฉันขอไต่สวนเจ้าใบ เพราะเจ้าใบนั้น เป็นคนพิการ
ไหว
สติดีแต่พูดไม่ได้ จึงจำเป็นที่ต้องใช้ภาษากายหรือภาษามือในการสื่อสารหวังว่าฝ่าพระบาทคงเข้าใจนะพระพุทธเจ้าค่ะ
ตามสบายเลย
ใบ
ใจดู
ใบ
ก็ไว้
ใบ
ไปตรง
เขาเรียกแล้ว
ครับ
เขาเรียกมึงแล้ว
เอีย
เขาเรียกมึงแล้ว
โอ้ย
มึงดูมึงดิงอนด้วย
ฟังฉันนะ
โอ้ย
มันดึกแล้วพ่อก็ต้องคาวเป็นของธรรมดา
อ่อนอาเอีย
ต่อหน้าพระนั่ง
อ่อนอาเอีย
หน้าดีหน้าดี
มันบอกหน้ายี่
อ่ะ
ใบ
อ่ะ
หู รู้เรื่องไหมฟังได้ยินแต่พูดไม่ได้
อย่า
เพราะฉะนั้นใบใช้ภาษามือหรือภาษากายในการสื่อสาร ฉันจะพูด แล้วก็ใบแปล เดี๋ยวฉันเนี่ยจะให้ใบทำกริยาแล้วก็เล่าทุกอย่างโดยที่ฉันไม่ต้องซัก เพราะฉะนั้นเริ่มเล่าเรื่องได้เลย
เย้
โอเค
ไอ้ อัพ อย่า
ไม่อยากพูดด้วย
นะ
ไม่ละ
ไอ้เนี่ยตอนแหลอย่า
ต่อแยต่อแย
อย่า
เขาดีแล้ว
อย่า อี อย่า
ผู้ชายคนนั้นนะครับชื่อ
อัศวินา
อัศวินา
นี่ไอ้นี่
องค์หญิง
เสียพร
ไอ้วะเนี่ยอย่า
คู่กันครับ
ไอ้โอ้ยดีไม่ ทำ
ระวังเกี้ยวกันในอุทยาน
ไอ้โอ้ยทำขอให้กลับไปครับ
รับรางวัลครับรับรางวัลไอ้สัตว์ทำก็เหมือนเลย
ไอ้ยามาอย่ามาอย่ามาอย่าอย่ามานี่เหรอนี่เหรอ
ไอ้เหี้ยเนี่ย
ไอ้เนี่ย
ไอ้ยา
ราชบุตรเพทาย
อ่ะเนี่ยวะ
เดินเข้ามาในอุทยาน
โอ้
ไอ้ที่จำได้ทุกแม่น
โอ้โห
จำได้ นี่หลังพูดอย่างนี้องค์ราชบุตรเพทายพูดอย่างนี้
โอ้โห
แล้วเขาก็ลากลูกเรือ
โอ้โห
มึงลองคายไหมเนี่ยข้างในมีลิ้น
อ้าวอย่าไม่เจ็บคอ
อ๋อเจ็บคออ๋อราชบุตรเพทายไม่สบาย
มันบอกสเลดสเลดเมื่อกี้
อ๋อราชที่เกิม
โอ้โห
โอ้ยก้มก้มก้ม
ปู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  โอ้ยปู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 
ตัดสินใจหยิบดาบ
มุย อย่ามาเนี่ยอย่าบอกมาเนี่ยอึ๊บ ไอ้ยาอุ้ย
เขาจึงหยิบดาบสู้
ยึบ เวงดุเด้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 ง
มึงเคยเหงาบ้างไหม
อ๋อเอื่อยยังเอื่อยวะ
เหนื่อย
ครับ
บางท่านกำลังดูอยู่ระวัง
ไอ้วะเนี่ย
ระวังต่อ
ไอ้ยายเอ้ยเอ้ยเอ้ย ไอ้ยา
ไอ้
ไอ้ยา
ราชบุตรเพไทย
บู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 
เตะ
ไอ้ยาเอาไอ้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 
อัศวินนา
ไอ้
ล้มลง
เฮ้ยไอ้ เหี้ยเหี้ยเหี้ย
เหนื่อยชิบหายเลย
ไม่จัง
ออกไม่ต้องแปล
ไอ้ยาบโอ้ย
เฮ้ย
ปึ๊บ
เราจะง้างฆ่าเท่านั้น
ไอ้เอ้ย
ใบ
ไอ้นะ อิบอัพ
หยิบไม้ขึ้นมา
อ
เฮ้ย
ิบ
ฟาดไปที่คอของราชบุตรเพไทย
ไอ้ยา อีอี
ชักกระเดวกระเดวกระเดว
ยับยัง อัพ
หมดแล้วครับ
เจ้าใบ
ยับ
หมดคำให้การแล้วใช่ไหม
ยับ
ขอเดชะหม่อมฉันมีธุระคุยกับเจ้าใบชั่วครู่พระพุทธเจ้าค่ะ
เชิญคุณพระเถิด
ได้มานี่สิ
อ๋ออย่างนี้
เดี๋ยวฉันจะช่วยใบเอง ฟังนะลูก ใบเข้าใจในสิ่งที่ฉันพูด ฉันจะมีนิทานเรื่องหนึ่งเล่าให้ใบฟัง แล้วใบก็ตอบตามที่ฉันถาม เรื่องชาวนากับหมาป่า วันหนึ่งหมาป่า ต้องการที่จะหาอาหารด้วยความหิวโหย ด้วยความหิวของมัน มันไปเห็นกระรอกตัวหนึ่งที่กำลังจะออกหาอาหารเช่นเดียวกัน มันหมายใจที่จะกินกระรอก แต่ชาวนาเดินมาเห็นด้วยความเวทนา จึงชี้โพรงให้กระรอกเจ้าใบ คิดว่ากระรอกตัวนั้นจะเข้าโพรงตามที่ชาวนาบอกหรือไม่ลูก
อ่ะอยากพูด
ดีมาก ลูกของฉันมันฉลาดพูดแป๊บเดียว ก็สบายแล้ว พร้อมนะเจ้าใบ
อ่ะ
เราจะถามเจ้า เจ้าใบ นำไม้ ท่อนเล็กๆตีราชบุตรเพทายใช่ไหม
อ้าว อ๋อ ใหญ่ใหญ่ ยี่
เจ้านำไม้ ท่อนใหญ่ ฟาดองค์ราชบุตรเพทาย
เดี๋ยวอ่านไงไอ้เหี้ยเนี่ย
แต่เจ้านำไม้ท่อนใหญ่ที่ขุบแล้ว
บ้าเหรอ นี่อ่ะ
เจ้านำไม้ที่แข็งแรง
อ่ะ
เจ้าใบ เจ้าเงื้อแรงๆแต่ลงเบาๆใช่ไหมลูก
อ๋อนี่อ่ะ ไอ้ เนี่ยอ๋อเนี่ย ไอ้เอ้ย
เงื้อสุด ลงสุด
อัพ
คำถามข้อสุดท้าย ที่เจ้าทำร้ายองค์ราชบุตรเพทาย เจ้าไม่รู้ใช่ไหมลูก ว่าเขาเป็นเจ้า
ฮะ
เจ้าไม่รู้ใช่ไหม
ไอ้ยะ
ว่าเขาเป็นเจ้า
อย่าออกอย่าอย่าอย่า
เจ้าลูกเจ้า
อย่าอย่า
เจ้าพระมหากษัตริย์ลูก
ไม่รู้ใช่ไหมลูก
อ่ะ เอออย่าอย่า อย่า
รู้เหรอลูก
อัพ
ไอ้ใบ
อย่าวะ
ตอบอะไรของมึงเนี่ย
อ่ะอย่าอย่า
เจ้าลูกเอ้ย
ไว้
ไอ้ใบ
อัพ
ตอบอะไรของมึงเนี่ย
ไอ้ยาไว้ยังไม่อยาก